สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะ เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ พลังงานนะคะของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุลม ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย นี่มันใช้เป็นสำรับ The Guardian นะคะ มันต้องบอกก่อนว่าแบบภาพรวมจริงๆนะ ก็อยากให้รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ วันนี้เราอยู่กันกับ topic นะคะ คนที่เขากำลังคิดมากนะคะ เรื่องราวของคุณนะ แล้วก็กำลังที่จะติดต่อมาในเร็วๆนี้อะค่ะ เราขอดูพลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะ มีอะไรบ้างจ๊ะ โอ้ ตรง topic เลย แปดไม้เท้าจ้า <laughs> Speed นะคะ Activity Multitask แปดไม้เท้ามา The Empress นะคะ Wise Counselor The Star และก็สองดาบนะคะ ขึ้นมาเนาะ โอกาสพลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นโอกาสพลังงานความรักความรู้สึกการอยากติดต่อ การอยากสื่อสาร การอยากที่คุณกำลังรอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างนะ มนมองว่าเร็วๆนี้ชาวธาตุลมคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนเป็นไปได้ว่าจะได้รับการติดต่อสื่อสาร จะได้รับการส่งข้อความ การติดต่อสื่อสารนะคะ มาจากใครบางคนเนาะเร็วๆนี้ ใช้คำว่าเร็วๆนี้ เพราะว่าไพ่ขึ้นพลังงาน Speed ขึ้นมานะคะ มนว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวคงจะมีข้อมูลอะไรให้อัปเดตกับคุณเร็วๆนี้เนี่ยแหละ น่าจะตามพลังงาน topic เลย ตามหัวข้อเลยนะคะ มนมีความรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้น่าจะมีการพัฒนาอะไรในตัวตนของคุณไปอย่างรวดเร็วด้วย แล้วก็คุณกำลังรอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างนะ มีพลังงานในรูปแบบของการเริ่มต้นนะคะ ในแง่มุมของความรู้สึก มีพลังงานในแง่มุมของการเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ พลังงานที่ขึ้นมามันมองว่าอย่าง The Empress เนี่ยมันเหมือนกับการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ทุกๆอย่างเลยเป็นในเรื่องของการเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วมีพลังงาน Wise Counselor มันก็จะเป็นพลังงานในเรื่องของการ learning นะ คือมันรู้สึกว่าคุณมองหา step ความรักที่สามารถเรียนรู้พัฒนาและเติมเต็มกันไปได้อะค่ะ เป็นพลังงานความรัก คนรักในอุดมคติที่ตอบโจทย์ตัวคุณนะ ประมาณนี้เลย อันนี้พลังงานที่ขึ้นมานะคะ คนที่สามารถจะตอบโจทย์คุณได้เนาะ แบบมีความพร้อม มีความแบบมั่นใจ ความพร้อมอะ พร้อมในที่นี้คือหมายความว่าดูแลตัวเองได้ แล้วก็พร้อมที่จะเป็น partner ของใครสักคน สมมุติว่าถ้าเรามีการ learning หรือว่าได้ศึกษาเรียนรู้กันแล้ว take time ใช้เวลา เรารู้สึกว่า คนคนนี้ตอบโจทย์นะคะ ก็พร้อมสำหรับการที่จะมีครอบครัว หรือว่าพร้อมสำหรับการไปใน step ถัดไปประมาณนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาก็ต้องตอบโจทย์ตรงตาม checklist คุณด้วยนะ กับคนในอุดมคติเหมือนว่าคุณมีเกณฑ์ในใจหรือมีการตั้งเอาไว้นะคะ ช่วงเวลานี้มีแรงบันดาลใจ inspiration ขึ้นมา เป็นช่วงที่ชาวธาตุลมน่าจะมีแรงในการขับเคลื่อนนำพาตัวเองไปสู่ความหวังอะไรใหม่ๆนะคะ มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มนว่าคุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงเวลานี้มัน fulfill ตัวเองเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ มีโอกาสมีทางเลือก <chuckles> รู้สึกว่าค่อนข้างมีเสน่ห์โดดเด่น แล้วก็ณเวลานี้ก็เลยอาจจะรู้สึกลังเลกับทางเลือกหรือว่าโอกาสต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ มาดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไร พลังงานเพิ่มเติมเนาะ ใน step หรือว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันขอดูว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุลมนะ จะเป็นอย่างไรอีกคะ พลังงานของชาวธาตุลม King of Wands ขึ้นมา มีพลังงาน Six of Wands นะคะ 6 ไม้เท้า 3 ถ้วย 10 ไม้เท้า แล้วก็มีพลังงานราชินีถือถ้วยค่ะ โอกาสพลังงานที่ขึ้นมาคือเป็นในเรื่องราวของ passion การไปต่อ การพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ แล้วก็โอกาสทางความรักที่จะปรากฏขึ้นนะคะ มันมองว่าคุณแอบมีความเครียด มีความกดดันกับภาระหน้าที่ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในชีวิตส่วนตัวของคุณด้วยก็ได้นะคะ มันมองว่าในตอนนี้คุณก็เปิดใจนะ คือคุณทุ่มเทกับเป้าหมายในชีวิต แล้วก็เปิดใจในการเรียนรู้หรือว่าการได้ทำความรู้จักกับพลังงานเพื่อนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ มีพลังงานการที่คุณอาจจะเปิดใจมากขึ้นนะ ไปแบบมีสังคมมากขึ้นนะคะ มี connection อะไรใหม่ๆในชีวิตมากขึ้น อาจจะไปทำกิจกรรม activity อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม มี passion กับการใช้ชีวิตเนาะ มีพลังงานความรู้สึกที่ดีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นในรูปแบบเรื่องราวของโอกาสความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มนว่าคุณเป็นคนที่ห่วงใยรู้จักการให้ ค่อนข้างที่จะใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นนะคะ เป็นคนที่มี passion มุมมองความรู้สึกที่มันแบบ โอเคแหละ มันพร้อมในการที่จะไปต่อ พร้อมไปใน way ที่แบบเรามีความมุ่งหวังตั้งใจที่ดีนะคะ คือมนมีความรู้สึกว่ามันจะมีพลังงานการ celebrate บางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วก็ตัวตนคุณน่ะ คือรับรู้เป้าหมายของตัวเอง แล้วอยากจะไปใน way ไหน คือต่อให้มันจะยากเนี่ยค่ะ ต้องเหนื่อย ต้องหนัก หรือว่าต้องใช้ความพยายาม แบบว่ามี อุปสรรคปัญหาหรือมีคู่แข่งมีอะไรเยอะแยะ มนว่าคุณไปต่อแน่นอนนะคะ คุณไม่ได้ มองว่ามันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค แค่มองว่าต้องผ่านไปให้ได้ประมาณนี้นะ มีจุดที่คุณอยากไปต่ออยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่าใครในตอนนี้เนาะ พลังงานนะคะ พลังงานของใครในตอนนี้ที่เขากำลังคิดมากนะคะ ถึงชาวธาตุลมนะ พลังงานของใครที่คิดเยอะคิดมากถึงชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนเนาะ แล้วก็กำลังที่จะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้นพลังงานอัศวินถือไม้เท้านะคะ Knight of Wands 10 ถ้วยนะจ๊ะ 3 ไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็มีพลังงาน The Strength ขึ้นมานะคะ มันมองว่านี่คือโอกาส ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความที่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีภารกิจ มีภาระหน้าที่อะไรในชีวิตเยอะอะ แล้วก็เหมือนต้องคอยแสดงศักยภาพในตัวเองในการ manage ในการ จัดการกับสถานการณ์ปัญหามากมายนะคะ เป็นสาย support เป็นสายเปย์ด้วยนะ สำหรับบางคนที่ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อมาเนี่ยนะ ชาวธาตุลมมันรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนหนึ่งที่เป็นสาย support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เป็นคนที่อาจจะ ถ้าได้มาเจอมาพบกับคุณเนี่ย น่าจะเป็นคนที่แบบมีของขวัญของฝาก มีนู่นมีนี่มาให้คุณแบบเนี้ย เรารู้สึกว่า เหมือนกับเป็นช่วงเวลาของความรักที่เป็นจังหวะ ของการรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 3 ไม้เท้ามา บางคนอาจจะเป็นความรักที่มีเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าเป็นความรักที่มีสเต็ปของการ ได้ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่มันเป็นจังหวะของการรอคอย แต่มนว่าคุณกับเขาถ้าจะต่อกันติด อย่างเงี้ยค่ะ เป็นในเรื่องของมุมมอง แล้วก็ทัศนคติ วิสัยทัศน์ แนวความคิดต่างๆ เนาะ แล้วก็ในเวลานี้มนว่ามันเหมือนกับมีการรอคอยกันและกันประมาณเนี้ย ทีนี้พลังงานเนี่ยมันเป็นฟีลลิ่งของความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะมีความแบบ มีความผูกพันกับคุณหรือว่ามันเป็น feeling ความอบอุ่นใจนะ คนที่เขาคิดมากถึงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะ น่าจะเป็นพลังงานแบบเต้าไมโครเวฟหรือเป็นอะไรที่ดูแบบ อบอุ่นนะมันมีพลังงานของความเป็น Family ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาให้พลังงานที่มันดู feeling เป็นครอบครัว feeling ที่มันเติมเต็มความรู้สึกหรือว่าเป็นในเรื่องราวของความสุขนะคะที่จะเกิดขึ้นเนาะทีนี้ทิศทางพลังงานก็เป็นเรื่องของ passion นั่นแหละค่ะ การไปต่อความมุ่งมั่นความตั้งใจ step ของ การที่จะ มีทิศทางของความแบบต้อง manage จัดการกับเรื่องราวหรือว่าสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนาะ ประมาณนี้นะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานทิศทางพลังงานที่ขึ้นมา มนขอดูหน่อยสิว่าคนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมคะ ในช่วงเวลานี้นะที่เขาคิดมากถึงคุณเขาคิดมากถึงชาวธาตุลมอะ เรื่องอะไรจ๊ะ โอ้ไพ่ขึ้น6เหรียญนะคะ8ดาบ2ดาบ8เหรียญ แล้วก็มีเด็กถือถ้วยเนาะคิดมากถึงคุณในเรื่องราวของการ เปิดใจบ้างมนว่าคุณเปิดใจได้ยากไหมหรือว่าคุณมีกำแพงมีเงื่อนไขทางความรู้สึกที่ค่อนข้างเยอะหรือเปล่าคะ เหมือนว่าเป็นไปในลักษณะพลังงานประมาณนี้อะดูแล้ว เขารู้สึกว่าตัวเขาน่าจะยังต้อง ใช้ความพยายามใช้ความอดทนมากๆในการที่จะก้าวไปอยู่ในจุดที่วาดหวังหรือตั้งใจไว้ถ้าอยากแบบมีโอกาสทางความรักครั้งนี้นะคะมันรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณลังเลใจหรือคุณมีโอกาสมีทางเลือกในเวลานี้เขาก็เลยรู้สึกคิดมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวคุณเนาะมันเหมือนกับคุณมีโอกาสมีทางเลือกมีการได้ sharing อะไรต่างๆแล้วก็ มีการแบบ โฟกัสกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งอาจจะไม่ได้โฟกัสเขาไงทีเนี้ยเขามองว่าคุณอาจจะเปิดใจหรือว่า มีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาหรือเปล่าประมาณนี้นะคะมนว่าเขาเลยเกิดความรู้สึกที่มันค่อนข้างคิดมากเขาอะอยากให้คุณเปิดใจให้กับตัวเขานะ มนขอดูเพิ่มหน่อยว่าพลังงานนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะคนคนนี้นะคะ เขาจะติดต่อที่เขาจะติดต่อมาหาชาวธาตุลมเนี่ยนะ การที่จะติดต่อมาหาชาวธาตุลมชาวราศีกุมภ์ราศีตุลแล้วก็ราศีเมถุนเนี่ย เขาจะติดต่อมาหาคุณด้วย topic หรือว่าด้วยเรื่องราวของอะไรคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน3เหรียญ Judgment Queen of Coin The Star นะคะ แล้วก็มีพลังงาน Seven of Coin ขึ้นมาเนาะ ความรู้สึกมนการที่จะติดต่อมาก็จะติดต่อมาเรื่องการพัฒนาการฟื้นฟูความรู้สึกการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยแหละค่ะ ดูจากอะไร ดูจากพลังงาน3เหรียญที่ขึ้นมาเนาะ มีคนที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันมีการขยับ นะคะไปมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อยากจะ มีการหันหน้าเข้ามาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องราวต่างๆ การปรึกษาหารือนะคะ แนวทางถ้ามีประเด็นปัญหามนว่าก็อยากหันหน้าเข้ามาพูดคุยเพื่อหาแนวทางหรือว่าข้อตกลงที่มันเป็นจุดกึ่งกลางร่วมกันประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางพลังงานการฟื้นฟูความรู้สึกนะคะ Judgment ขึ้นมาเนาะ เป็นการ healing เป็นการ ดูแลความรู้สึกในทิศทางต่างๆนะคะ คือมนมองว่ามันเป็นการแบบ ที่เหมือนกับจะมีการฟื้นฟูกับสิ่งเก่าๆขึ้นมา ฟื้นกลับขึ้นมาหรือว่าให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ เป็นใน topic ที่เป็นการฟื้นฟูเรื่องเก่าๆเพื่อที่จะได้เคลียร์พลังงานปัญหาต่างๆ แล้วก็ฟื้นฟูความรู้สึก ใน topic ที่จะติดต่อมาเนี่ย น่าจะได้มีการพูดคุยนอกจากการเคลียร์สิ่งเก่าๆแล้วก็มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือทำให้คุณ ได้เห็นถึงแนวทางในครั้งนี้เนาะ เขาอาจจะบอกว่าคุณเองในเวลานี้ค่อนข้างที่จะ โดดเด่น มีเสน่ห์ แล้วก็ดูน่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นผู้คุยเกี่ยวกับประเด็นอะไรต่างๆของคุณก็ได้ เพราะว่าบางคนน่ะ มันว่าคุณมีชื่อเสียงมากขึ้น คุณทำงานในแวดวงในด้านของการสื่อสารออนไลน์ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามี 7 เหรียญเนาะ โอกาส ความสำเร็จ แนวทางการแบบอยากใช้เวลาค่ะ เหมือนว่าเขาอยากรอคอย อยากบ่มเพาะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนกับ อยากรอคอยผลลัพธ์ในสิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ อยากใช้เวลา อยากขอโอกาสในการเรียนรู้นะคะ กับตัวคุณเนาะ อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันได้อยู่ต่อไปอะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ แต่แบบว่ามีความมั่นคงนะคะ ประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ ใน step แล้วก็ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ถ้าเราจะไปดูกันถึงในส่วนของ พลังงานนะคะ ความรู้สึกของคุณเนี่ย เมื่อเขามีการติดต่อสื่อสารมาหรือว่า ได้พูดได้คุยกับชาวธาตุลมแล้วอะ ตัวชาวธาตุลมเองนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุน ตัวคุณเอง รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้น The High Priestess นะคะ มีพลังงาน Hierophant นะคะ มีพลังงาน Judgment นะคะ มีพลังงาน 3 ถ้วยเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานในรูปแบบ 5 ถ้วยขึ้นมาค่ะ โอกาสพลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ มนมองว่าตัวคุณเอง ยังรู้สึกว่า ก็ยังกังวลกับเรื่องบางเรื่องนะคะ กลัวความแบบเสียใจ กลัวแบบตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดไปเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ แล้วก็กลัวความแบบไม่แน่นอน กลัวความแบบ ไม่แน่ใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับ มันดูเป็นอะไรที่แบบอาจจะ ยังไม่ได้เสถียรมากในความรู้สึกของคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ทิศทางพลังงานนะคะที่ขึ้นมามนว่าเป็นในเรื่องของการปล่อยวางกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆเนาะ เป็นในเรื่องของการฟื้นฟูการ healing นะคะ ความรู้สึกนะคะ ให้มันเป็นแนวทางหรือทิศทางที่แบบ ต่อยอดไป คือมันเป็นความรู้สึกว่าสิ่งเก่าๆมันก็ได้รับการฟื้นฟูกลับขึ้นมาแหละ แล้วก็สิ่ง เก่าๆมันจะมีการฟื้นกลับมา แต่ตัวคุณน่ะยังมีความกังวลใจอยู่ ยังมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่แบบโอเคที่สุดนะคะสำหรับตัวคุณเนาะ ทีนี้ทิศทางพลังงานมนมองว่า ก็จะอยู่ในจุดของการที่มีการเริ่มต้นนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานการ keep connection กับคนคนนี้ค่ะ ในการที่มีการติดต่อสื่อสารมาในลักษณะของ การเป็นพลังงาน friendship พลังงานเพื่อน พลังงานกัลยาณมิตรนะคะ keep กันไว้ในชีวิต คือแบบก็ยังมี connection ยังติดต่อกันได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเอาใจลงไปเล่นแบบขนาดแบบ 100% นะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางแนวโน้มในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปอย่างไรบ้างเนาะ แนวโน้มในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ The Moon เด็กถือไม้เท้า 3 ดาบ 10 ถ้วย King of Cups โอนว่าเป็นทิศทางที่มันจะมีการเติบโตเป็นพลังงานของการเติมเต็มความรู้สึก แต่มันจะต้องมีจุดที่แบบฮีลใจปลดล็อก มีการแบบ ยกโทษ หรือว่ามีอะไรที่มันฮีลความรู้สึกกันได้จริงๆนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ คือไม่ใช่แค่คำพูดนะ ต้องฮีลมาจากข้างในจริงๆอะ มองว่ายังมีความลังเลกันอยู่นะคะ ในตอนนี้นะ เหมือนตัวคุณเองก็ มองในมุมเขามุมเรามากขึ้นแหละ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นทั้งคุณและเขา แต่ว่าก็เป็นจุดของการเริ่มต้นแหละค่ะ เรียกว่าเตรียมความพร้อมแล้วกันในการที่แบบจะไปใน step ถัดไป คือเตรียมความพร้อมด้วยการ heal ใจ heal ความรู้สึกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่านะคะไพ่อยากบอกหรือว่าให้คำแนะนำอะไรบ้างเอ่ย ไพ่ขึ้นพลังงาน The Strength นะคะ มีพลังงาน 8 ไม้เท้า มีพลังงาน 10 ไม้เท้านะคะ 3 เหรียญ แล้วก็มีพลังงาน 8 ถ้วยนะคะ ขึ้นมาเนาะ พลังงานโอกาสในแง่มุมความรู้สึกนี้นะคะ มันเหมือนกับ ทิศทางโอกาส นะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะ การได้รับข้อความนะคะ ในสิ่งที่ รอคอยนะคะ แล้วก็มันรู้สึกว่าเป็นข่าวดีที่รอคอย เป็นพลังงานการพัฒนานะคะ แนวทางความรัก ความสัมพันธ์เนี่ย มนว่ามันจะต้องแบบใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองให้เป็น best version ด้วยนะคะ แล้วก็บางสถานการณ์เนี่ย ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ถึงจุดที่แบบmatching แบบยังไม่ได้ใช่จริงๆ มนว่าคุณเลือกเดินหันหลังให้กับสถานการณ์นั้นได้ แล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในศักยภาพ อยากให้เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองนะคะ รวมถึงพลังงาน 10 ไม้เท้าเนี่ยที่ขึ้นมานะ การพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะคะ ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ คือมันเป็นในเรื่องของการ พยายาม ความอดทน แล้วก็แนวทางต่างๆค่ะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับมนน่ะ มนมองว่า ก็เป็นไปในทิศทางที่ อาจจะต้องใช้ความพยายามสักนิดหนึ่ง แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ที่คุณรอคอย คุณจะเปิดโอกาสให้กับ คนที่เขาติดต่อสื่อสารมาก็ได้นะ คนคนนี้ แต่ว่า มันมีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องทนกับสถานการณ์ที่มันไม่โอเคนะคะ ก็อยากให้พัฒนาเตรียมความพร้อมตัวเองไว้แล้วกัน และถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะ ก็สามารถพูดคุยเคลียร์กันได้เพื่อหาจุดกึ่งกลางหรือข้อตกลงร่วมกันได้นะ เดี๋ยวเราไปดูลัคนาราศีกันนะคะ ชาวมังกร พฤษภ ธนูนะคะ ก็เมถุนนะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ